สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 เมื่อวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2331 ณ บ้านไก่จ้น หรือบ้านท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพ.ศ. 2343 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงโปรดและเมตตาสามเณรโตเป็นอย่างยิ่ง ครั้นอายุครบอุปสมบท ปีพ.ศ. 2350 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นนาคหลวง อุปสมบทณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีสมเด็จพระอริยวงศาญาณ สมเด็จพระสังฆราช สุขญาณสังวร เป็นพระอุปัชฌาย์มีฉายานามในพุทธศาสนาว่าพรหมรังสี เนื่องจากเป็นนาคหลวง จึงเรียกว่าพระมหาโตมานับแต่นั้น ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2ได้โปรดเกล้ารับพระมหาโตไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3จะทรงตั้งท่านเป็นพระราชาคณะแต่ท่านไม่ยอมรับจึงคงเป็นพระมหาโตมาตลอดรัชกาลในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระองค์โปรดปรานพระมหาโตเป็นอย่างยิ่งในปีพ.ศ. 2395 พระองค์จึงได้พระราชทานสมณศักดิ์พระมหาโตเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์อเนกสถานปรีชา วิสุทธศิลป์จัญญาสมบัติ นิพัทธุตคุณ สิริสุนทรพรตจาริก อรัญญิกคณิสรสมณนิกร มหาปรินายก ตรีปิฎกโกศล วิมลสินขันธ์สถิตณวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พระอารามหลวง เป็นสมณะชั้นสูงสุด และเป็นชั้นสุดท้ายที่ท่านได้รับตราบจนถึงวันมรณภาพ สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้มรณภาพบนศาลาเก่าวัดบางขุนพรหมเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2415 ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สิริรวมอายุได้ 84 ปี 64 พรรษา